ก็ โอ้เคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วครับ ไม่พยายามไม่เสียง่ายแล้วครับทางด้านของมหิดลแล้วครับ แต่โอ้โหด้านข้างสนามมีขยับเป็นตัวผู้เล่นด้วยครับ โอ้ยเปลี่ยน2คนเลยครับทางด้านของมหิดลครับจะถอดทางด้านของหมายเลข24ถอนไปเลยครับทางด้านของ ศิลปากรครับหาประตูตีเสมออยู่ครับแล้วศิลปากรมาแล้วก็โยนยาวๆมาเจ้าเพลงความเร็วของเจ้าเพลง โอ้ตอนนี้มันเกิดอะไรกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทางทีมงานเราเนี่ย มันโอเค ศิลปากรควรเปลี่ยนตัวเล่นบ้างน่าจะไปอยู่ที่แท็กติกของอาจารย์แล้วครับตอนนี้ ผม นี่มาครับ จริงๆเจ้าเพลงนี่ อนาคตสดใสด้วยนะ ดีกรีเนี่ย ไม่ได้เล่นด้วยนะไม่ได้เล่นกับทางอะไรนะ สอน สโมสรอะไรนะ ที3อ่ะ
คน
ทับหลวง แต่คือ เคยเหมือนจะโดนเรียกเข้าไปนะ แต่ไม่ได้เล่นต่อใช่ไหมไม่ได้โดนเรียกครับแต่ว่าไม่เอาครับ ไป test เข้าไป test นะครับ แต่ไม่มีชื่อครับก็ตรงตามคุณสมบัติครับ คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ test กับทุกทีมครับแต่ว่าโอ้โห super save เลยครับทางด้านของนี่ครับเจ้าการ โอ้โหดูครับจังหวะหลุดเดี่ยวมาจากของมหิดลครับยังไม่ได้นะเป็นจังหวะสวนบ้างครับเป็นทางด้านของเจ้าเพลงพาวิ่งมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านนะของมหิดลครับ เดี๋ยวเคลียร์เลยครับว่าทางด้านของ ศิลปากร ก่อนครับก็ยังไม่ผ่านนี่ครับเกมรับจากด้านของไม่โดนครับ เบียดแย่งกันอยู่ที่ฝั่งซ้ายครับอย่างเกี่ยวมาครับเอาครับบอลที่ทางของนพวิทย์แล้วก็หลุดมาที่ทางด้านของนี่ครับฮิวมี หนุ่มเข้ามาจังหวะนี้ยังบังอยู่ครับ แล้วจะไหลคืนเพื่อนนะปนทรโดด โอ้โหเคลียร์ไปเลยครับจังหวะเดียว ยังเก็บได้ครับไม่โดน ย้อนมาใหม่เลยครับธานินไปธรรมนูญ ผู้รักษาประตูก็ธรรมนูญมาที่ทางด้านของธานินครับ อัครวีครับไม่โดน อ้าวดักได้ครับทางด้านของยศพัฒน์ตรงกลางจะพลิกมา เรียกฟาวได้แล้วครับ โอ้โหไอ้ผู้มาก่อนการเว้ย ครับว่าเราสกัดทิ้งสวยเลยครับทางด้านของสุรชัยดีรักษาครับ จะได้ใจครับทางด้านของศิลปากรครับตอนนี้ครับหวังว่า นี่ครับจะเอาชนะเลยแล้วครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปก็ทำการวอร์มเรียบร้อยครับกำลังทำการวอร์มแล้วครับทางด้านของสจล.ลาดกระบังครับทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ โค้ชกรีนแม่นมากครับโอ้โห แม่งแอคเลยโค้ชกรีนกูได้แอคเลย นี่ครับเสียป้อขออีกลูกครับมาที่สามบอกเสียป้อขออีกลูกวันนี้ไม่โดน หัวข้อไป ต้องให้เครดิตคนยิงด้วยครับยิงคมครับทางด้านของเจ้าเพลงครับ อ๋อสุดเหยียดแล้วครับทางด้านของธรรมนูญครับ พุ่งเข้ามาด้านในครับเก็บบอลมาได้ครับไม่โดนแต่ว่าบอลมันยังไม่ออกแล้วก็โดนยกบอลทิ้งออกข้างไปครับทำได้ดีครับอนันตวัฒน์จงอติเรกราบครับ ตักยาวมาวันนี้ไม่โดนพิงอยู่ครับทางด้านของนัททางด้านของอนันตวัฒน์ครับ โอ้แล้วจะให้มาตรงนี้ยังไม่ผ่านด้วยครับ ย้อนกลับมาทางด้านของไม้โดนเอา ให้เร่งครับนะไม่โดน บิวสั้นๆมาครับทางด้านของ บิวอัพขึ้นมาก็ทางผู้รักษาประตูอย่างธรรมนูญให้มาที่ทางด้านของธานิน ตักยาวขึ้นไปก็ยังเป็นศิลปากรเก็บได้ครับตรงกลาง เก็บมันมาได้ครับ บอลออกมาที่ทางด้านของจิระ ให้มาที่ทางด้านของอัครวีครับอัครวีเอาแล้วอัครวีโดนฉกแล้วก็เป็นนี่ครับเพิ่งลงไปใหม่ด้วยกำลังดีครับธัญวิทย์มาตรงนี้เรียกฟาวได้ครับมาแล้วเป็นใบเหลืองเลยครับ ไหลมาแถวสองจะเพลงยัดเลยอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาครับนักยศพัฒน์ครับได้ประตูของเจ้า ของตัวเองแล้วครับที่ทำให้ศิลปากรครับกลับเข้าสู่เกมได้ครับ เห็นทางด้านของยศพัฒน์วัฒนบัญชา ยังกระตุกอยู่ไหมอ่ะ เนี่ยเหมือน bitrate มันตกนะเหมือน bitrate มันตกนิดนึง แต่ frame rate frame มาปกติครับอ๋อ bitrate ของเสียงไม่เกี่ยววิดีโอก็ปกตินะครับ13 เมกปกติครับ ไม่เหวี่ยงนะพูดถึงไม่เหวี่ยงนะ เน็ต ผิดปกติแล้วครับ ในไลฟ์สดผมว่าน่าจะกระตุกไหมครับท่านผู้ชมพิมพ์ไม้ผมหน่อยถ้ากระตุก บอกกระตุกครับไม่กระตุกบอกไม่กระตุกนะ จะได้ช่วยกันแก้ไขครับผมจะได้ recheck สัญญาณนะครับ เพราะว่าเราก็ที่เข้าร่วมในครั้งนี้ครับ3ทีม4ดิ ยังขาดทางด้านของนี่คริสเตียน1ทีมเอาเปิดสวยด้วยไม่โดนโอ้แต่แปะตรงนี้โดนไม่เต็มเท้าครับ แล้วก็ยังเก็บบอลกลับมาได้ครับทางไม่โดน ยกสวยครับทางด้านของอัครวีจะไปจะโยนข้ามก็ไม่ดีครับไม่ผ่านทางด้านของเจ้าเพลงก็เตะบอลทิ้งมาก่อน ทับแล้วก็ธานิน คน โดนฉกแล้วก็โดนทะแยงมาได้แล้วครับ เจ้าเพลง จะยกเข้ามาในเพลงจะหลอกเข้ามาในไม่ผ่านครับจะแหวก2ด่านครับแต่บรรชนะของไม่โดนแล้วครับที่จะพาบอลขึ้นมาก็ยังมาแทงอ้าวแทงได้ฝืนได้ครับบอลยิงได้ของอนันตวัฒน์จะให้ลูกนี้ก็ย้อนหลังเพื่อนอีกครับทางด้านของธานิน ขึ้นมาเติมเกมรุกแล้วครับธานินและให้มาจงย่านช้างครับอาซิสเลยครับ เหวี่ยงซ้ายลูกนี้